ส่วนใหญ่นะคะ คนจะเห็นความไม่ดีของคนอื่น แต่ไม่เห็นความไม่ดีของตัวเอง คิดว่าคนอื่นเป็นอย่างไร เป็นความคิดของเราเท่านั้น แต่ไม่สามารถที่จะรู้จริงๆว่าขณะนั้นเขาคิดอะไร เพียงแต่เราคิดว่าเขาคิด เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปละความไม่ดีของคนอื่น ที่เราบอกว่าเขาไม่ดี แต่เราเองขณะที่เห็นว่าเขาไม่ดีขณะนั้นเราดีหรือเปล่า เห็นคนอื่นไม่ดี เราว่าเขาไม่ดี แต่เวลาเราไม่ดี เราว่าเราหรือเปล่า เวลาเราไม่ดี คนอื่นก็ว่าเราไม่ดี แต่เราไม่รู้ว่าเราไม่ดี เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนตรงอย่างยิ่งนะคะ ที่จะรู้ว่าเราไม่ดี ชัดเจนกว่าเราไปคิดว่าเขาไม่ดีเฉพาะขณะที่กำลังรู้ว่าไม่ดี ขณะนั้นเริ่มมีปัญญาที่จะเห็นว่าสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ควรที่จะให้มีมากๆต่อไป การเข้าใจธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดมาก เราอยากจะละกิเลสหมด อยากจะถึงนิพพาน แต่เดี๋ยวนี้มีกิเลสก็ไม่รู้แล้วจะละได้ยังไง เพราะฉะนั้นเริ่มเห็นว่ารู้กิเลสของเราเองดีกว่าคิดถึงกิเลสของคนอื่น เพราะเราเพียงคิดขณะนั้นเป็นความคิดของเรา ความคิดขณะนั้นดีหรือไม่ดีที่เห็นแต่ความผิดของคนอื่น แต่ไม่เห็นความผิดของตัวเอง